ซื้อของในโลตัสเพื่อนหยิบพายจ่ายไม่ไม่
เพื่อนหยิบพายจ่าย
สิบตะกร้าค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
แชร์บ้าง เอาผ้าห่มหนึ่งผืน
กี่บาท พายอยากได้นะ พายเราอยากได้ตรงนี้ก็เอาสิ
พายจ่าย
พายจ่าย เพื่อนบอกว่าตะกร้าไม่พอให้มาเอารถเข็น
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
พายเราอยากได้ cushion เดลล่า โอเค พายจ่ายนะ
พายเราอยากได้วิซีสองคู่ว่ะโอเคพายจ่ายไป
ฮะซื้อก็ซื้อ นี่อันนี้ลดสิวลดรอย ส่วนอันนี้ปกปิดแบบตึบมาก ตามใจเพื่อนหน่อย
พายไม่เอานี้นะจ่ายให้ด้วย
เออเพื่อนรอด้วย
พาย Kinder Joy
เออเออ
พายจ่ายนะ
เออเออเออ
พี่พายเอาวันนี้
ไม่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 ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
พายเราเอานี้นะ
เฮ้ยเอาด้วยเอาด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันนะ
น่ารักน่ารักเอาเลยเอาเลย
โตยัง โตยัง
โตแล้ว
โตแล้วโต
โตแล้วโตแล้วโตแล้ว แต่แพง
ก็ พายขนมกระดาษต้องจัดแล้ว
ไม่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 
พาย พายขอกินน้ำเปล่าขวดนะ
ขวดหนึ่ง
อืม
มาไปจ่ายตังกัน มียี่สิบบาทเองอะมีนาจ่ายแทนไปก่อนนะ ไปจ่ายตังกันค่ะ
มันดีใจมาก
เอากี่แท่งดีจ๊ะ เอ้ยแล้วทำไม
ไอติมเพิ่มความหวานอีกจ้า
สตรอเบอรี่จ้า
นี่อันนี้คาราเมลกับอันนี้อันนั้นอันนั้นอะไร
สตรอเบอรี่
อยากได้เสียงไม่พายใจดีจังเลยอ่ะ รักนะ I love you so much.